กำลังเตรียมตัว เพื่อที่จะสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
ใช่
เรามีเวลาจนถึงเที่ยงคืนครึ่ง
เอาฤกษ์เอาชัยเนาะสวัสดีปีใหม่กันนะคะ
ใช่
ที่เมืองไทย
เรามีเวลาถึงเที่ยงคืนครึ่ง
<laughs> มีเวลาถึงเที่ยงคืนนะ
แต่หลวงพ่ออาจจะขอตัวก่อน
<laughs> หลวงพ่ออยู่ไม่ถึงเที่ยงคืนนะ
แน่นอน กลัวว่า
<laughs>
ไม่อาจจะตื่นมาตอนเที่ยงคืนก็ได้
นิดนึงนี่เอาเก็บเก็บภาพบรรยากาศ
ของเราแค่ ฝนปรอยๆเองเนาะ
งานสวดมนต์ <laughs> หลวงตามีการโบกมือด้วยนะ
นี่ถ้าเขาถ้าเขามาเออ
ฮะ
ถ้าเขาที่สิงมาก็จะเท่าๆกันแหละกับคนในเมือง
อืม เนี่ยเราก็เก็บภาพบรรยากาศของวัดเรานะคะสวดมนต์ข้ามปีคืน
เออเนาะเราเราชนะงานนี้
มา
นี้
งานนี้เราชนะไหม
มาเตรียมเด้อมาเตรียม
มาเตรียมมาเตรียมมาเตรียม
ไม่ใส่ในข้อมือเหรอคะ
เพิ่นเอาก็ดึงเลย
แล้วแต่ นี่พันหัวก็ได้พันนี้ก็ได้
นี่ดึงลงมา สายสิญจน์
ไปเลย
พันอย่างนี้ก็ได้ปีที่แล้วมัน
เออเออ
เริ่มสวดตั้งแต่ขั้นหนึ่งนะ ไปเรื่อยๆเลย
หน้าอะไรอ่ะท่าน
ใช่
หน้ายี่สิบแปด
หน้ายี่สิบแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันร่วงลงมา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะ
ศีลพรกรวดน้ำมนต์
รับพรเด้อ ยะ ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติรโส ยะธาม
ปิติโย
วิวัชตุอาทโก วิวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโก
ได้ได้เบอร์สิบสี่แกะเลยนะ
นะต่อเลยจัน
แกะเลย
โอ้นี่ดิ
<laughs> โอ้ย
พิเศษได้
ชิ้นใหญ่เลยนะนะ
ถนอม
จานเสงเปิดหน่อย เปิดหน่อย
ครับสิบสี่กุมภาครับ
ชิ้นใหญ่สิบสี่
สิบสามเอ้า คือเลี่ยงกันล่ะ
<laughs> ฮะ
ใกล้ๆกันเลยเหรอ
สองคนนี่คือเลี่ยงกัน
ก็นั่นแหละ
สิบสามกับสิบ
ได้
สิบ
สี่
ขวดปลาร้าทั้งสองคนน่ะ
สามสิบสี่เอาไป
นัดกันนัดกันได้ปลาร้าหรือเปล่าสองคนเนี่ย
<laughs>
ได้ละสิบสามนะ
แกะเลยแกะเลย
ฮะ แกะเลยจานเสงได้อะไรนะขอดูหน่อย
ได้ได้ขวดอะไรไม่รู้
สิบสามห่อใหญ่ๆอะหลวงพี่
โชว์เลยครับโชว์เลย
<laughs>
เก็บถุงให้น้องด้วยนะ
ถุงสวยเนาะ
ให้ใครให้มา
ถุงสวยมาจันจันเสงอ๋อเห็นไหมล่ะ
ได้ความอบอุ่น
ครับเป็นไงบ้างครับสวยไหม
อุ่นอุ่นผ้าห่มนี่อุ่นผ้าห่มนี่อุ่น โชคดีขวัญชอบมากเลยผ้าห่มเนี่ย
เอา
โอ้ยขอบพระคุณอุ้ยถุงนี้ก็น่ารัก
อันนั้น โอ้น่า
นี่
เอา
รัก
นี่
สีด้วยสีห่อเลยขวัญ
ถุงนั้นน่ารัก งามเปิดเลยตั๋ว
อ่าโชว์โชว์เปิดโชว์ด้วยดิเออ
โชว์เปิด
เอาเครื่องมาให้
เปิดเลยตั๋ว
มันมันหนักจังเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้
น้ำปลาร้าบ่
โมโหได้ปิ่นโตแล้วค่ะ
ปิ่นโตแน่ๆเลย
แก้วกาแฟ
เออ สวยสวย
โอ้ย
อัน
สวย
เก็บไว้ให้เก็บไว้ให้ลูกแกะได้ไหมท่าน
นี้ของของคน
แกะเลย
พี่ได้อะไรอ่ะ
จะได้สนุกสนุก
เอา
พระอาจารย์ไม่มีไม่มีหลุยเหรอ
ลุยปิดลุยปาดอะไรขวัญเลย
อ่ะเจ็ดสิบสอง
อ้าว
หมอ
สนุกสนานแกะของขวัญ
หัว
ปลาร้าออกแล้ว
เครื่องปิ้งขนมปังจ้า
ปลาร้าออกแล้ว
โชคดีอ้าว
พี่เกียงค่ะพระอาจารย์
พี่ได้น้ำปลาร้าเหรอ
ปลาร้าออกแล้วปลาร้าจริงเหรอ
โชคดีโชคดีปลาร้าเราได้สี่ขวดไอ้ยา
ปลาร้านี่ไงสี่ขวด
หนู
มาแล้ว
แม่ไปถ่ายกัน
ยังไงปลาร้าเหมือนกัน
การ ปลาร้า
เอ
พรุ่งนี้ได้ทำอาหารถวายพระแล้วไอโฟน
อ ใช่
ได้อะไร
แกะเลย
ต้องเป็น
มีแต่ของ
หื
ผ้าเช็ดตัวแน่นอน
เล็กๆน้อยๆ
ต้องใช่แน่ๆผ้าเช็ดตัว
เอาปะล่ะ
โชคดีนะได้ปลาร้า
ฉันอยากได้มอง ค่ะ
เมี่ยวได้ปลาร้าเหรอ
ปลาร้าก็เอาไว้วัด
อะไรอะ
ฮะ
เปล่าไม่เอา ไม่เอาไม่ใช่
ปีที่แล้วได้
แก้ว